ก็กราบสวัสดีครับวันนี้อยู่กับทีเด็ดอาบังพังโต๊ะก็อยู่กับผมเช่นเคยวันนี้ 3 ตัวก็ให้กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ครับไปในลีกลาลิก้าสเปนครับเป็นคู่ของบาร์เซโลนาครับเปิดบ้านพบกับของเลอันเบติสนะคู่นี้เลยราคาต่อไปทางเจ้าบ้านนะครับนะเลยราคาเปิดออกมาลูกควบลูกครึ่งปัจจุบันไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งแล้วนะคู่นี้แข่งตี 2นะครับนะส่วนอีกคู่หนึ่งนะมาไปใน คู่ของ บาเลนเซียครับนั่นลีกเดียวกันเลยครับเปิดบ้านพบกันเป็นของแอตมาดริดนะคู่นี้เลยราคาต่อไปทางทีมเยือนแอตมาดริดในราคาปปนะตอนนี้ไหลขึ้นเป็นครึ่งลูกนะคู่นี้แข่ง3 ทุ่ม แล้วก็อีกคู่นึงครับนะไปในคู่ของ ไปในลีกอิตาลีครับเป็นคู่ของเจนัวครับพบกับนาโปลีนะคู่นี้ เลยราคาต่อไปทางนาโปลีทีมเยือนนั่นเลยแล้วก็ถือว่าไหลลงนะจากราคาเปิดมาลูกนึงไหลลงมาเป็นครึ่งครบลูกนะครับส่วน คู่นี้แข่งตี 1:45นะครับเอาไปดูผลงานของคู่แรกกันก่อนนะของบาร์เซโลนาก่อนเลยดีกว่านะครับไปดู2คู่นี้ก่อนนะใน5นัดที่ผ่านมาครับผลงานใน5นัดของบาร์เซโลนากับเลอันเบสติกครับนะผลงานเนี่ยเจอกันมาใน5นัดเนี่ยเป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปมากกว่านะครับนะถึง3ครั้งเลยแล้วก็เลอันเบติสนี่ชนะครั้งหนึ่งนะก็เมื่อ 2021ก็ถือว่านานแล้วแต่ว่าล่าสุดเนี่ยบาร์เซโลนาเอาชนะไปถึง 4-0 นะครับอ่ะไปดูผลงานของเจ้าบ้านของบาร์เซโลนาดีกว่าเราไปแบบ ไวๆกันเลยนะผมก็ได้วิเคราะห์มาแล้วนะครับนะอ่ะว่าบาร์เซโลนาผลงานในบ้านนะไม่เคยนัดที่จะเสียประตูให้กับใครเหมือนกันเลยนะก็ไปแพ้กับเรอัลโซเซียดาดเมื่อ กลางปีที่ผ่านมานะมาเมื่อเดือน 5นะครับก็ไปแพ้กับเรอัลโซเซียดาดแพ้ไปพลาดแค่ประตูเดียวครับแพ้ไปจบ2ไปแพ้ไป2-1นะส่วน2นัดล่าสุดถือว่าทำไม่ดีเลยสำหรับบาร์เซโลนานะชนะคาดิสแล้วก็ชนะมายอร์กาและก็ไม่เสียประตูด้วยนะครับแล้วก็กินราคาด้วยนะเลยราคาต่อมาตอนเจอคาดิสก็เปิดมาลูกครึ่งนับเจอกับมายอร์กาก็เปิดลูกครึ่งครบ2นะก็กินเต็มเลยทั้งคู่นะครับก็ผลงานในบ้านถือว่าทำดีสำหรับบาร์เซโลนาครับนะก็ล่าสุดถือว่าทำดีเลยนะที่ถ้ามอง <coughs> ส่วนทีมเยือนครับนะผลงานนอกบ้านเลยของเรอัลเบติสนี่ใน5นัดของเรอัลเบติสนะชนะ2ครั้งครับ แพ้2ครั้งเสมอ1ครั้งครับก็เอาปีนี้ก่อนเลยเอาเดือน ตั้งแต่เดือน7เลยนะเดือน7นี่ครับนะก็แพ้ไอท่านบราไว้ 3-1 เลยนะในบ้านของท่านบราไว้แล้วก็แพ้ ล่าสุดไปแพ้เรอัลแอตเลติกบิกบอลนะไปแพ้ แอตเลติกบิลเบานะล่าสุดเลยแพ้ไปถึง 4-2 ครับผลงานนอกบ้านครับถือว่าดูแย่มากนะแล้วมาเจอทีมบาร์เซโลนาที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงนะวันนี้เลยราคาต่อเจ้าบ้านนะบาร์เซโลนานี่อยู่อันดับ3เรอัลมาดริดอยู่อันดับ7นะแข่งไปแล้ว4เช่นกัน เหมือนกันเลยนะครับบาร์เซโลนามีคะแนนรวมอยู่ที่10นะครับส่วนเรอัลมาดริดอยู่เต็มรวมมี7นะคู่นี้นะครับเลยราคาต่อไปทางบาร์เซโลนาในราคาลูกควบลูกครึ่งปัจจุบันไหลขึ้นมาเป็นลูกครึ่งนะครับก็คู่นี้ค่าน้ำจ่ายเจ้าบ้านคือจ่ายเต็มเลยนะครับจ่ายบาร์เซโลนาแต่ถ้าจ่ายทีมเยือนจ่ายเรอัลมาดริดนะครับนะจ่ายแปะน้ำขาวนะครับนะสูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3ปัจจุบันไหลขึ้นมาเป็น3ลูกแล้วนะส่วนค่าน้ำจ่ายครับนะตอนนี้ไหลปัจจุบันไหลเป็นน้ำ9ส่วนต่ำก็ไหลอยู่ที่น้ำ9เช่นกันนะแล้วก็คู่นี้นะดูจากราคาพูหลายๆอย่างนะดูจากค่าน้ำจ่ายนะมีอาการมีแบบ ความเอ็นเอียงมันมองมันไปทางบาร์เซโลนาทุกอย่างเลยนะทั้งฟอร์มและก็ rate ราคามันเอ็นเอียงไปทางบาร์เซโลนาค่อนข้างสูงนะครับนะคู่นี้ครับนะก็ วันนี้นะคนแห่ไปเล่นบาร์เซโลนาเยอะครับนะผมว่าวันนี้บาร์เซโลนาไม่แพ้แน่นอนนะคู่นี้ rate ราคาเปิดมาลูกครึ่งถือว่าไม่แพงเลยนะคู่นี้ไปต่อเจ้าบ้านไม่เสียแน่นอนวันนี้ไปบาร์เซโลนาในราคาลูกครึ่งนะครับนะคู่ที่2ครับเป็นคู่ของบาเลนเซียครับเปิดบ้านพบกันของแอตมาดริดครับคู่นี้แข่ง3ทุ่มนะครับนะเอาไปดูผลงานย้อนหลังนิดนึงนะครับนะของคู่นี้ใน5นัดผลงานย้อนหลังของคู่นี้ครับนะก็เป็นแอตเลติโกมาดริดครับนะที่เอาชนะไปถึง4ครั้งเลยนะครับนะก็เสมอครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ครับนะในบ้านแอตเลติโกมาดริดนี้เอาชนะไปถึง3-0และก็ในบ้านถึงแล้วก็บุกไปเอาชนะในบ้านของบาเลนเซียถึง1-0นะครับนะ ผลงานครับนะถือว่าทำได้ดีสำหรับแอตมาดริดนะก็ผลงานล่าสุดครับกดไปถึง 3-0 ด้วยนะมีความมั่นใจสูงไปดูผลงานของบาเลนเซียในบ้านดีกว่า ล่าสุดครับบาเลนเซียเพิ่งจะแพ้ให้กับโอซาซูน่าไป1-2นะครับแล้วก็ เมื่อวันที่19เดือน8นับเดือนที่เดือนก่อนเนี่ยนะก็ไปชนะลาสพาลมัส1-0นะผลงานในบ้านครับนะถือว่ายังจับเป็นยังตอนนี้คือยังจับต้องไม่ได้เลยนะสำหรับการที่ชนะชัยชนะนะยังจับต้องไม่ได้เลยนะคู่นี้นะเรทราคานี่เปิดออกมาต่อ แอตมาดริดเนาะดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะผลงานของ ของทีมเยือนใน5นัดสำหรับแอตเลติโกมาดริดที่ผ่านมานอกบ้านนะล่าสุดครับนะถือว่าทำได้ดีมากนะไปกดถึงในบ้านของลาโยบาเยกาโนถึง7-0นะแล้วก็แฮนดิแคปเปิดออกมาครึ่งลูกนะแล้วก็กดไปถึง 7-0 ผลงานรับโอ้โหร้อนแรงมากนะครับแล้วก็ คู่นี้นะครับแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับ4บาเลนเซียอยู่อันดับท้ายกลางตารางนะไม่ท้ายหลังกลางตารางอยู่อันดับ11นะคะแนนรวมห่างแค่1นะแอตมาดริดอยู่มีคะแนนรวมอยู่7ส่วนบาเลนเซียมี6นะคู่นี้ มองไปทาง ความวันนี้นะดูจากราคาพูนะราคาพูนี่จ่ายเจ้าบ้านจ่าย3เท่า เสมอจ่าย3เท่านะแล้วก็ จ่ายแอตเลติโกมาดริดจ่าย2เท่านะครับก็คู่นี้นะเป็นไปได้สูงเลยว่า บอลออกได้3หน้านะครับบางที วันนี้นะแอตเลติโกอาจจะแพ้ก็ได้นะไม่ใช่บางทีนะดูการจากน้ำจ่ายราคาปูแล้วก็สูงต่ำนี่เปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะคู่นี้วันนี้เกิดสกอร์ยิงกันค่อนข้างที่จะต่ำด้วยดูจากราคาสูงต่ำเปิดออกมาแล้วก็ราคาน้ำจ่ายนะจ่ายบาเลนเซียน้ำ8เองนะครับส่วนจ่ายทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดเนี่ยที่ฟอร์มร้อนแรงจ่ายน้ำเต็มนะคู่นี้นะแนะนำไปเลยนะเจ้าบ้านนะไม่แพ้นะวันนี้ออกเสมอแน่นอนอาจจะจบ 1-1 0-0 นะคู่นี้ไปต่อบาเลขอไปลองบาเลนเซียในราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่3ก็เป็นคู่ของ ไปในลีกของอิตาลีก็เป็น เจนัวครับเปิดบ้านพบกันของนาโปลีคู่นี้เลยราคาต่อไปทางนาโปลีทีมเยือนครับในราคาครึ่งควบลูกนะปัจจุบันไหลลงมาครึ่งควบลูกนะ คู่นี้นะแข่งตี 1:45ดูผลงานย้อนหลังนิดนึงนะใน5นัดสำหรับคู่นี้นาโปลีเอาชนะไปถึง4ครั้งแล้วก็เจนัวนี่เอาชนะไปครั้งหนึ่งครับนะเมื่อ2021แต่ว่าล่าสุดนี้นาโปลีผลงานดีกว่านะครับผลงานเอาปีนี้นะปีนี้เพิ่งเจอกัน ยังไม่เจอกันทีนะปีนี้รู้สึกไม่เจอกันทีส่วนเจนัวผลงานในบ้านครับนะที่ล่าสุดเลย ครับเพิ่งแพ้ฟิออเรนติน่าไปถึง4-1นะครับผลให้แพ้ในบ้านด้วยส่วน นาโปลีครับนะนอกบ้านนะครับผลงานนอกบ้านในบ้านนะครับไม่ต่างอะไรกันเลยนะผลงานนอกบ้านก็ชนะโฟนิเน่ขอไปโฟซิโนเน่นะ3-1นะลิ้นพันหน่อยนะครับนะเช้าๆอ่ะก็คู่นี้นะครับนะก็เห็นได้ชัดเลยว่าดูจากฟอร์มอะไรหลายอย่างนาโปลีอยู่อันดับ6นะก็เจนัวอันดับ15นะคะแนนอยู่ห่างกันไม่มาก นะครับนะก็เพิ่งออกสตาร์ทกันมาแค่3เกมนะคู่นี้นะเลยราคาต่อไปทางนาโปลีน้ำจ่ายน้ำ8นะส่วนจ่ายน้ำเจ้าบ้านที่จ่ายน้ำเต็มนะเห็นได้ชัดเลยว่าวันนี้นะนาโปลีมีชัยมากกว่านะดูจากราคาสูงต่ำอะไรด้วยวันนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า1เม็ดนะครับนะเปิดมาค่อนข้างที่จะน้อยนะคู่นี้นะแนะนำไปต่อนาโปลีในราคาครึ่งควบลูกนะเอาสรุป2 คู่3คู่ที่ให้ไปมีอะไรบ้างครับนะคู่แรกครับนะไปต่อบาร์เซโลนาในราคาลูกครึ่งและก็ลองบาเลนเซียในราคาครึ่งลูกและก็ต่อนาโปลีในราคาครึ่งควบลูกนะครับนะก็สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอฝากกลุ่มนิดหนึ่งนะเอากลุ่ม สำหรับใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่มฟุตบอลนะก็ @bung789 มาได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ